อั๋กปลาเทโพ สูตรเด็ดเมืองแพร่ วันนี้เรามาทำอั๋กปลากินกันนะครับ เอามาดูเครื่องปรุงกันครับ มีอย่างพองนะครับ พริกหนุ่มนะครับ พริกแห้ง หอมแดง หอมขาวนะครับ จะไคร้นะครับ หรือตะไคร้นะครับ ใบมะกรูด มะเขือส้ม มะเขือเปราะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นขมิ้นนะครับ นี่ผมเป็นขมิ้นผงนะครับ ทำเก็บไว้ตั้งแต่ปีแล้วละ ไปเริ่มลุยกันเลยครับ เอาเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับ มาตำนะครับ ตำรวมกัน ตำพอหยาบๆนี่แหละครับผม บ่ต้องละเอียดมาก ทำง่ายๆครับ ทำกิน เน้นรสชาตินะครับ เอาลำวาอีกเถอะเริ่มแรกเราก็เคี่ยวเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะครับ เคี่ยวควางหอมนะครับ ควางหอมเลยนะครับ มันต้องหอมโซ่ครับ นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะให้จามแน่นะครับนะ เติมน้ำล้างโคกลงไปนะครับ เพิ่มรสชาตินี่นะคนโบราณเปิ้นว่าไว้นะนะก็เติมขนอลงไปครับ ขนอหนึ่งก้อน ซีอิ๊วขาวนะครับ สองอย่างนี้ก็ลำแล้วครับนะ บ่ต้องไปเติมอย่างละ จางเค็มก็เอาตามที่เราชอบนะครับ พอน้ำเดือดก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ ใส่เนื้อปลาลงไปบ่ต้องคนครับ คนมันจะคาวนะครับ ปล่อยละไว้ให้มันสุกสักกำนะครับ อ่ะกินถึงนั่นนะครับ ปลาเทโพหนึ่งตัวนะครับ ซื้อมาตะวะร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ๋อ มาถึงหอมโซะนะครับ นะ พอน้ำเดือดน้ำข้างครับ ใส่มะเขือลงไปนะครับ มะเขือแล้วก็มะเขือส้มนะครับ มะเขือส้มใส่ลงไปเลย มันจะสุกพอดีกับปลานะครับ ไอจะไม่ได้เละเกินไปนะครับ นะ เราเอาสักกำนะครับ สักห้านาทีก็ได้ เดี๋ยวพอได้ครับ สีสันไปถึงน่ากินขนาดแต่โธ่นะครับ เป็นปลาเทโพจากน้ำปิงนะครับ นี่มันมันนึงบอกขาวๆครับ แล้วขวาพอแล้วมันถึงหูแล้ว ถ้าเป็นปลาเลี้ยงมันจะขาวขนาดนะครับ อันนี้กินยังบอกขาวๆนะครับ หอมโสดเลย โอ้เด็บได้กินละเก็บได้กินละ อีนะครับเนาะ สีสันนะครับ เหมาะขนาด สูตรนี้ลองเอาไปทำกินกันดูนะครับ มันตึงล้ำขนาดนะครับ สุดยอด